รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
The Diary มีดีที่เดินทางกลับมาเจอคุณผู้ชมแล้วนะครับทุกวันเสาร์แบบนี้นะครับบอมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปเที่ยวทั่วไทยกันนะครับซึ่งสัปดาห์นี้แน่นอนเลยไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารกิจกรรมสนุกๆและที่พักก็รอคุณผู้ชมอยู่จะเป็นที่ไหนบ้างไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ The Diary มีดีที่เดินทางกลับมาแล้วนะครับ สัปดาห์นี้บอมนะครับจะพาคุณผู้ชมนะครับไปสักการะบูชาที่ศาลเจ้านาจาซาไทลือนะครับที่อยากพาคุณผู้ชมมาที่นี่นะครับเพราะว่าอะไรที่นี่นะครับมีชื่อเสียงในการที่ว่าปีใหม่แล้วเนาะใครที่แบบรู้สึกมีความเชื่อเรื่องปีชงที่นี่นะครับเป็นสถานที่ที่เปิดให้คนเนี่ยมาแก้ชงกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับและที่นี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่เหมาะมากสำหรับใครนะครับที่อยากจะมาสักการะบูชานะครับขอพรไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานและก็เรื่องของสุขภาพนะครับไปเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปเดินดูในศาลเจ้ากันเลยครับตามมาเลยครับ ใครนะครับที่เกิดใน ห้า ปีนี้นะครับปีจอปีมะโรงปีฉลูปีมะแม่ปีเถาะนะครับอย่าลืมนะครับใครที่อยู่แถวๆชลบุรีบางแสนนะครับสามารถมาแก้ชงนะครับที่ศาลเจ้านี้ได้ครับ ต้องบอกนะครับว่าใครที่มีเวลานะครับสามารถเดินขึ้นเข้าไปในตึกนะครับซึ่งแต่ละชั้นบอกเลยว่ามีความพิเศษแตกต่างกันไปชั้นที่หนึ่งนะครับเป็นที่ประดิษฐานนะครับของพระกนิษฐคันโพธิสัตว์นะครับซึ่งชั้นที่สองนะครับเป็นที่ประดิษฐานขององค์เทพเจ้านาจาไทจื้อนะครับซึ่งจำลองมาจากประเทศจีนนะครับชั้นที่สามเป็นที่ประดิษฐานขององค์เง็กเซียนฮ่องเต้ส่วนชั้นที่สี่ครับเป็นที่ประดิษฐานองค์พระประธานนะครับหรือองค์พระศรีสักยมุนีพระพุทธเจ้านะครับผม ผมเป็นคนเกิดวันอังคารนะครับก็ต้องมาสักการะมาไหว้ตรงนี้ครับ งานเยอะเงินเยอะรวยรวยรวย
พันเก้าชุดละหนึ่งร้อยหกสิบค่ะ
ไม่ต้องก็ได้ครับ
ไม่ต้องนะคะ
ครับ
หนูขอทูบเทียนเลย หนึ่งร้อยบาท
นี่ครับขอบคุณครับอันนี้คือข้างหน้าเลยเนาะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ เดี๋ยวไปไหว้ข้างในมีเจ้าที่แนะนำให้เรานะคะเดินเข้าไปไหว้ได้เลยค่ะ
โอเค ครับผม ไป ไปไหว้กันเถอะครับ พอเราวางของไหว้ขอพรนะครับเราก็มาจุดเทียนตรงนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับใครนะครับที่ ว่างอยู่นะครับในช่วงปีใหม่นี้อยากจะแนะนำเลยนะครับให้มาร่วมทำบุญกันนะครับที่ศาลเจ้านาจาซาไทลื้อนะครับที่ชลบุรีนะครับแถวๆบางแสนนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับยังไงตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งช่วงหน้ามีร้านอาหารรออยู่จะเป็นที่ไหนเจอกันช่วงหน้าครับ เสริมสิริมงคลกันต้นปีไปแล้วนะครับช่วงหน้าเดี๋ยวบอมพาคุณผู้ชมเนี่ยไปหาอะไรทานกันจะเป็นอาหารประเภทอะไรเจอกันช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดย บริษัท ไทยเบฟเวอเรจ จำกัด มหาชน สนับสนุนโดย คิวคอน คอนกรีตมวลเบาประหยัดพลังงานก่อสร้างไวใส่ใจสิ่งแวดล้อม ขนมอบกรอบตราโฮมี่ โฮมี่ อร่อยใครๆก็รู้
มาเที่ยวทะเลทั้งทีนะครับคุณผู้ชมครับเราก็ต้องพาคุณผู้ชมนะครับมาทานอาหารริมทะเลเลย และตอนนี้นะครับบอมอยู่ที่ Beach Walk Cafe and อเจ้า Seafood เป็นชื่อร้านที่ยาวมาก เดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของร้านที่นี่กันเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับคุณแอนนะครับ สวัสดีคร
ค่ะ สัวัสดีค่ะนะคะ
บ
ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้าน
โอ้โห
Beach Walk Cafe และอเจ้าซีฟู้ดน้องบอมบอกชื่อยาวจังเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คือ
ทำไมถึงมีคำว่าอเจ้าซีฟู้ดด้วย
อ่าคือตอนแรกสุดเนี่ยนะคะ เราเป็นร้านอาหารทะเลที่
ครับ
รับมาจากเรือประมงเรือตังเกเรือเล็กของบางแสนเนี่ยนะคะ
อ่า ครับ
แล้วก็ทำมาแล้วตอนนั้นน่ะเอ่อตั้งชื่อว่าอเจ้า เพราะว่ากระแส
อ๋อ
อเจ้าภาคแรกแรง
อ๋อ
นะคะ แล้วเราก็เป็นแฟนอเจ้าด้วยก็อยากทำอาหารไทยๆก็เลยเป็นแบบแนวนั้น
ครับ
ทีนี้เนี่ยพอตอนหลังเนี่ยเรามาทำเป็นเอ่อมา renovate ใหม่เป็น Beach Walk ทั้งโรงแรมทั้งร้านอาหาร
ครับ อือฮึอือฮึ
ทำเป็นคาเฟ่
อือฮึ
แต่คนก็ยังติดชื่อเดิมอยู่ เราก็เลยต้องมีชื่อยาวขึ้นมานะคะ อาหารที่เห็นทั้งหมดเนี่ยนะคะก็จะเป็นอาหารแนะนำของที่นี่นะคะ
ครับ
อาหารแนะนำของที่นี่เนี่ยจะเป็นสูตรโบราณนะคะของบ้านปาละกะวงค่ะอย่างอันแรกเนี่ยนะคะก็คือกุ้งทอดนะคะ
ครับ ครับ
ราดพริกนะคะ แต่เป็นแนวซอสมะขาม คือหลังๆเนี่ย
อ๋อ
คนจะทำกันมาจนเหลือแค่น้ำซอสมะขามที่ราดในหมี่กรอบแล้ว
ใช่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นสูตรต้นตำรับนะคะ
อือฮึ
แล้วก็ทานกับกระเทียมสดนะคะ
แปลว่าจะมีความเผ็ดของพริกในซอสนี้ด้วย
ใช่นะคะคือซอสที่ราดเนี่ยไม่ใช่ว่าแดงจากไหนล่ะ
โอเค
ต้องแดงจากพริกแกงด้วยนะคะ
ครับผม
แล้วก็อีกเมนูหนึ่งนะคะที่ฮิตมากเลยนะคะ ก็คือผักหวานป่าผัดไข่
อือฮึ
นุ่มนวล นุ่มละมุนลิ้นกว่า
ครับผม
ใครทานแล้วก็ติดใจนะคะ
โอ้ มาที่เมนูถัดไปนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือเมนูอะไรครับคุณแอน
ปูนิ่มผัดพริกขิงโบราณค่ะ อ่า ปลาทะเล
พริกขิงโบราณ
ใช่ พริกขิงโบราณเนี่ยนะคะ ก็จะมีความเอ่อนัวของพริกแกงนะคะ
ครับ
แล้วก็ขิงสดนะคะ แล้วปูนิ่มเนี่ยกรอบมากเลยนะคะ
อ๋อ
อันนี้เป็นเมนูจานเด็ดจริงๆนะคะ ใครมาก็ชอบทานปูนิ่มนะคะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เมนูถัดไปนะคะที่อยาก present ก็คือ
มีไหนครับ
ผัดรันจวนทะเลนะคะ
ฝั่งนี้เลย
ใช่ เรามีทั้งแกงรันจวนทะเล
โอ้โฮ
มีทั้งผัดรันจวนทะเลนะคะแล้วก็มีเมี่ยงปลากระพง
ครับ
ปลาเมี่ยงปลากระพงเนี่ย เราไม่ได้ทำอะไรที่พิเศษมากมายนะคะแค่ปลาสด
ครับ
คือจานนี้ขายได้ด้วยความสดของปลาจริงๆนะคะแล้วก็อีกเมนูหนึ่งนะคะ
นี่เลยนะครับทานคู่กันเต็ม
ซึ่งเป็น signature เลยก็คือปลาหมึกนะคะปลาหมึกนะคะ
ครับ
ซอสตังเกนะคะ อันนี้หาทานที่ไหนไม่ได้ ข้างในยัดไส้ปลา ปลาหมึกยัดไส้แล้วก็
ยัดไส้ปลา
อ่าซอสตังเกเนี่ยก็คือ base ของน้ำจิ้มซีฟู้ดแต่มาผัดกับพริกแกง
ครับ
อย่างที่เราบอกว่าเราเป็นครัวไทยโบราณ ครัวไทยโบราณเนี่ยความอร่อยมาจากน้ำพริกค่ะ ต้องตำต้องโขลกกัน
อืม มาที่เมนูถัดไปนะครับคุณผู้ชมครับใครที่ชื่นชอบออส่วนต้องนี่เลย
ค่ะอ๋อส่วนนี้นะคะ อย่างที่เราบอกว่าเราพยายามรวบรวมสูตรโบราณไว้ทั้งหมดนะคะโบราณเนี่ยนะคะก็คือว่าสูตรนี้มาจากซัวเถาเลยนะคะ
ครับ อา
เราจะน้องบอมจะเคยทานอ่อส่วนหลายที่
ครับ
แต่อ่อส่วนแบบกรอบจะไม่เคยเห็น
ทั้งแป้งทั้งหอยนางรม
นะคะ ค่ะอันนี้ อันนี้คือของเก่าตั้งแต่โบราณเขาทำกันแบบนี้นะคะกรอบแล้วก็มีการผัดของไข่กับ
อา อาอ๋อ ครับ
หอยนางรมนะคะ แล้วก็น้ำจิ้ม มาบางแสนก็ต้องมีห้อยจ้อนะคะ
อันนี้เป็น ห้อยจ้อ
มีโป๊ะแตกนะคะ
ครับ
แล้วก็ไข่ตุ๋นทะเลหม้อไฟ
เนี่ยใคร นี่อันนี้ใครเป็นคนคิดครับคุณแอน
ไข่ตุ๋นเนี่ยนะคะ ก็คือเกิดจากแก๊งลูกๆเนี่ยแหละค่ะแก๊งลูกๆชอบทานกัน
ครับ อา
แล้วตอนนั้นเนี่ยหา หาคนทำอ่ะ
ครับ
เก่งๆไม่ได้ แล้วพอดีเราได้เชฟเมืองจีนมา ไข่ตุ๋นเนี่ยทำไม่เป็นนะคะ คาวนะคะ
ครับผมโอเค
คาวนะคะแล้วก็อาหารขายดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือห่อหมกทะเลในลูกมะพร้าวนะคะ
ห่อหมก ครับผมโอ้โฮเห็นว่าที่คุณแอนเนี่ยเตรียมมาพิเศษสำหรับรายการของเราคือ
แล้วก็ มี ใช่
อันนี้เลยเป็นเมนูใหม่ใช่ไหมครับ
อันนี้นะคะ เป็นเมนู เอ่อ เรียกว่าฟิวชั่นดีกว่านะคะแล้วก็ความพิเศษอยู่ที่น้ำจิ้มนะคะ
อา เพราะว่านี่เหมือนเป็นแป้งที่แบบห่อ
อา เป็นแป้งเป็ดปักกิ่งนะคะ
เป็ดปักกิ่ง
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยนะคะทานกับข้าวแคบ ข้าวแคบเป็นอาหารทางเมืองเหนือ
ครับ อา
ข้าวแคบทอดนะคะ ก็คือเราก็ห่อทำเหมือนเป็ดปักกิ่งเลยค่ะ ห่อเป็ดปักกิ่งปั๊บ ห่อ ห่อผัก แล้วก็ใส่เครื่องทะเล
ครับ อือฮึๆ
แล้วก็ลองทานน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเนี่ยจะเป็นส่วนของซอสมะขามกับพริกแกง แล้วมีไข่เค็มนะคะอันนี้เป็นเมนูที่คิดขึ้นมาเพื่อต้อนรับรายการ
โอ้โฮ
The Diary นะคะ
ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับผมอา
<chuckles> อันนี้เมนูแนะนำเนี่ยเราคัดที่ว่าที่อื่นไม่มีขาย มีขายที่นี่อย่างเดียว
ครับ
มา ถ้า แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่ไม่ชอบทานอะไรที่แปลก
อือฮึ
เมนูปกติต้มยำกุ้ง
กะเพรา
ปลาหมึก อา อะไรมีขายหมด
มีหมดเลย
เรามี แล้ว แล้วแถม แถมก็คือบรรยากาศดีๆ ชายทะเลแบบนี้เป็นของแถมนะคะ
คือ ถ้าสมมุติว่าไม่ได้พักที่พัก
ค่ะก็สามารถเข้ามาทานอาหารได้
อยากจะมาทานอาหาร ก็ทานได้
ทานอาหารครบ หนึ่งพัน บาทเล่นสวนน้ำฟรีได้อีก
อืมอยู่ตรงนี้เลย
เราอยากอา เราอยากให้ผู้ปกครองเนี่ยพาเด็กๆมาเล่นน้ำเล่นทรายที่เรา
นี่คือแค่อาหารนะครับยังมีอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่คุณแอนบอกว่าอยากจะ present ให้กับคุณผู้ชมได้รู้มากๆเลย
ค่ะ ค่ะ
นั่นคือเครื่องดื่ม
เครื่องดื่มค่ะ เครื่องดื่มที่นี่นะคะ ด้วยความที่เราเห็นคาเฟทุกคาเฟเนี่ยอิตาเลียนโซดาขายดี
อือฮึ ครับ
เราก็เลยคิดว่าทำไมต้องอิตาเลียนโซดาล่ะ คือเราเนี่ย
อะฮะ
อินกับความเป็นไทยไงคะเราเป็นแบบว่าไทยดั้งเดิมอะ
ครับ
เราก็เลยทำนะคะไทยม็อกเทลซึ่งมาจากน้ำสมุนไพร น้ำสมุนไพรก็มีมะกรูด ตะไคร้นะคะมะนาว
อา
แล้วก็ขิง
ครับ
แล้วก็สะระแหน่นะคะ ที่เอามา mix กัน แล้วก็มา shake ทำเป็นม็อกเทลเหมือนอิตาเลียนโซดา
อือฮึ
แก้วแรกนะคะก็จะเป็นบลูเบอรี่นะคะ
ครับ
ชื่อว่าดาวพรายแสง ถัดมาก็จะเป็นฟ้าหลังฝนนะคะ
อา
เป็นแสงจ้าแล้วก็มีรักไม่รู้จบอย่างนี้นะคะ
ครับ โอ้โฮ
แต่ว่าน้ำเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปตามผลไม้นะคะ มีบลูเบอรี่
อืม
มีสตรอเบอรี่ มีเอ่อแตงโม มีเมลอนแล้วก็มีพวกอะไรต่างๆนะคะ
ครับ ใครนะครับที่มีโอกาสนะครับมีเวลาว่างอยากจะมาพักอยากจะมาชาร์จแบตนะครับในสถานที่ที่ใกล้กับกทมกรุงเทพ
ยินดีต้อนรับเลยค่ะ
มาได้เลยนะครับผมใกล้ๆกรุงเทพขับรถมาชั่วโมงชั่วโมงครึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ก็ถึงแล้วนะครับอ่ะไงเดี๋ยวตอนนี้นะครับขอตัวไปทานอาหารก่อนแต่ว่าช่วงหน้าครับเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูที่พักของที่นี่กัน
ใช่
Beach Walk Boutique Resort นะครับผมที่พักจะเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
จะอลังการขนาดไหนเจอกันช่วงหน้าครับเป็นไงครับคุณผู้ชมครับอาหารแต่ละอย่างบอกเลยว่าอลังการและที่สำคัญอร่อยจนถึงขั้นต้องยกนิ้วให้มากๆเลยช่วงหน้านะครับบอมก็เตรียมที่พักบรรยากาศดีๆรอคุณผู้ชมอยู่ใครที่ชอบความเป็นส่วนตัวเนี่ยห้ามพลาดเลยห้องพักจะเป็นแบบไหนนะครับเจอกันช่วงหน้าครับ
ค่ะ
สนับสนุนโดย คอตโต้ สนับสนุนโดย คิวคอน คอนกรีตมวลเบาประหยัดพลังงานก่อสร้างไวใส่ใจสิ่งแวดล้อม สนับสนุนโดย คอตโต้
คอตโต้ได้สร้างคอนเทนต์ playlist ดีๆสำหรับคนที่กำลังเลือกซื้อกระเบื้องเลือกอย่างไรอะไรที่เหมาะกับพื้นที่คุณต้องการ Let's Tile เคล็ดลับฉบับคนช่างเลือกตอบโจทย์ใครที่กำลังซื้อกระเบื้องมองหาข้อมูลดีๆที่จะช่วยคุณเลือกซื้อได้อย่างถูกต้องสวยงามเหมาะกับการใช้งานลองคลิกเข้ามาได้เลยครับหลังจากทานอาหารนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูนะครับว่าที่พักของ Beach Walk Boutique Resort บางแสนเป็นยังไงกันบ้างนะครับตอนนี้ผมยังอยู่กับคุณแอนนะครับผม
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะ
ค่ะครับผมอ่ะมาเดี๋ยวผมต้องถามก่อนว่าที่ Beach Walk Boutique Resort นี่เราเปิดมานานหรือยังครับ
เราเปิดมาประมาณเป็นปีที่เจ็ดแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็รีโนเวทแล้วก็ปรับปรุงให้ทันสมัยขึ้นเรื่อยๆ
อืม ครับ อ่า
ตอนแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยนะคะ Beach Walk เนี่ยเรายังไม่ได้ชื่อ Beach Walk เพราะตอนนั้นเนี่ยเรามีแต่ฝั่งโรงแรม
อืม
เมื่อก่อนเราใช้ชื่อว่าสิคาราพลาโชรีสอร์ท คือสิคาราเนี่ยเมื่อก่อนเรามีวันมีคอนโดอยู่ที่ทองหล่อ
อืม ครับ
ใช้ชื่อว่าสิคารา
อ่าฮะ
แล้วก็เอ่อเป็นแบรนด์ high-end เรา คราวนี้พอมาทำที่บางแสนเนี่ยใช้ชื่อสิคราแล้วรู้สึกว่ามันไม่เหมาะอะจำยากแล้วก็สิคราแปลว่าภูเขา
ครับ
มันไม่ใช่ beach เออ
อ่ายิ่งยิ่งไม่ได้ใหญ่เลย
ก็เลย renovate ใช้สีฟ้า turquoise เข้ามานะคะ มาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วก็เพิ่มพูลวิลล่าเพิ่มฝั่งนี้
ครับ
ซึ่งเป็นทั้งร้านอาหารทั้งคาเฟ่แล้วก็มีสวนน้ำเป่าลมริมทะเล
อือฮึ อืมต้องบอกว่าคุณผู้ชมคนไหนเนี่ยถ้าสมมุติว่าอยากจะเหมือนมาเป็นกรุ๊ปทัวร์
ใช่เราสามารถรับได้
ก็สามารถพัก รับได้
ก็คือตรงนี้เป็นหาดส่วนตัวด้วยนะคะ
อืมครับ
รับได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ท่านนะคะ
ร้อยห้าสิบท่าน
อ่าใช่
มองหาโรงแรมที่รองรับเอ่อ
เป็น Family ก็ได้เนาะมากันแบบครอบครัวใหญ่อย่างเงี้ยนะคะ
อืม ครับ
มากันหลาย ๆ ครอบครัวแล้วก็มาจอยกันที่นี่ แล้วก็สั่งเราได้หมด
อา ครับ
จะอยากทานอะไรหรือจะอย่างเช่นตอนเนี้ย เราก็จะมีเทศกาลหนึ่งที่ชลบุรีฮิตมาก
อา คือ
เทศกาลเชงเม้งค่ะน้องบอมเขาก็มาโดยการที่นัดครอบครัวหลาย
อา
ๆ ครอบครัวมาจอยกัน
อา
แล้วก็สั่งเราเนี่ยซื้อของไหว้ พอตอนเช้าเขาก็ออกไปไหว้
ครับ
ไหว้เสร็จเขาก็เอาของกลับมาให้เราทำแล้วก็ทานเลี้ยงกัน
อ๋อ
แล้วก็นอนพักกันคืนหนึ่ง
ครับ
แล้วเช้าก็ไปเป็นการรวม Family เพราะบางท่านเนี่ย ครอบครัวอาจจะไม่ได้อยู่จังหวัดเดียวกันอาจจะไม่ได้อยู่ที่location
อาใช่ๆครับ
เดียวกันมีหลากหลายจังหวัด
อือฮึ
เนี่ยค่ะ
คือเอาง่ายๆคือถ้าสมมุติว่าใครที่มาเป็นคณะใหญ่ๆ
ค่ะ ค่ะ
Beach Walk พร้อมต้อนรับเสมอ่
ใช แล้วก็เป็น individual อย่างเช่นห้อง beachfront ห้อง beach
เป็นห้องไฮไลต์เลยใช่ไหม
เป็นห้องไฮไลท์นะคะของ beachfront เนี่ยเหมาะสำหรับที่ว่ามาส่วนตัว
ครับ ครับ
ติดหาด
อืม
นะคะ
สมมุติว่าเป็นคู่รัก
เป็น
อยากจะหาห้องพักเอ่อสบายๆเงียบๆไพรเวต
เงียบๆ แล้วก็เรากั้นหาดให้ส่วนตัวเลยนะหาดเนี้ย
ครับ
หาดที่สำหรับห้อง beachfront เนี่ย
อือฮึ
ลูกค้าโรงแรมท่านอื่นจะเข้าไปไม่ได้
อะฮะ
คือไม่ได้ beach ไม่ใช่แค่ห้องส่วนตัวนะ
ครับ
หาดก็ส่วนตัวให้ด้วย
หาดก็ส่วนตัวด้วยอาโอ้โฮ
<laughs> นะคะ เรา provide facility ให้หมดทุกอย่างนะคะ
อา ทุกอย่างเลย
ค่ะ ก็จะออกสไตล์เป็น modern tropical นะคะเป็น
ครับผม
contemp modern tropical ก็คือว่ามีความร่วมสมัย
อา
มีความทันสมัย และก็มีกลิ่นอายของป่าชายทะเลอ่านะคะ
ครับ อ๋อให้เข้ากับธีมที่เราอยู่บางแสน
ใช่คือเรามาเนี่ยเราจะรู้สึก relax อะนะคะ
อะเดี๋ยวให้คุณแอนค่อยๆเล่าไปทีละห้องแล้วกัน
ค่ะ
ห้องที่หนึ่งของ Beachfront เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ต้องเอาห้องที่ไฮไลท์ที่สุดใช่ไหมคะห้องที่ไฮไลท์ที่สุดเนี่ย
อือฮึ
คือห้องตรงนั้นเนี่ยเราจะตั้งรหัสชื่อห้องเป็นห้องตองนะคะก็จะมีตองสามตองสองตองหนึ่งตองสามเนี่ยจะเป็นห้อง
ครับ
duplex ห้อง duplex คือมีสองชั้นในหนึ่ง unit
อืม
เข้าไปชั้นแรกก็จะมี pantry นะคะ
ครับ
มีห้องครัวเล็กๆให้นะคะ มีห้องดูทีวี แล้วก็
อืม
ตรงระเบียงก็จะมี อ่าง มีสระว่ายน้ำส่วนตัว
มีสระว่ายน้ำส่วนตัวเลย
ค่ะ แล้วจากระเบียงเนี่ยก็จะเป็นประตู
ครับ
รั้วเล็กๆ เปิดประตูไปเท้าเหยียบทรายเลยค่ะ
อา นี่คือที่บอกว่าเป็น Beach Front
ใช่ beachfront คือเปิดห้องไปเนี่ยเจอหาดทรายของฉันอยู่หน้าบ้านฉันเลยอย่างนี้เลยนะคะ
ครับผมโอ้โฮอา
ค่ะ
ยังไม่หมด
ชั้นสองเป็นห้องนอน
อาครับของห้องแรก
อ่าชั้นสองเป็นห้องนอน แล้วก็มีห้องน้ำกว้างใหญ่มากที่เอ่อห้องน้ำเนี่ยจะโรแมนติกนิดนึง อย่างเช่น
ครับ
ถ้าน้องบอมมาเป็นคู่นะคะ หรือท่านผู้ชมที่ต้องการเอ่อเขาเรียกอะไรนะคะ
ครับ
แบบว่ารีฮันนีมูน
อา เรือฮันนีมูน
สามารถอาบน้ำพร้อมกันได้
อ๋อครับ
มีอ่างจากุซซี่ใหญ่ๆนะคะ
อ
ลืงพร้อมกันได้นะคะ
ม
อยู่ที่ระเบียง ลงแช่อ่างจากุซซี่แล้วก็สามารถดูวิวทิวทัศน์ของทะเลได้
อา
ฟังเสียงคลื่นใกล้ๆเลย อันนี้เป็นห้อง duplex beachfront เรานะคะ
ครับ
ถัดมาจะเป็นห้อง beachfront ห้องนี้จะเป็นชั้นเดียวนะคะ เป็นแบบสตูดิโอ คือมีห้องนั่งเล่น
อือฮึ
และมี pantry อยู่หนึ่งห้อง
ครับ
และห้องถัดไปก็เป็นห้องนอนเลยนะคะห้องนี้ก็เป็นที่นิยมเพราะว่ามีสระว่ายน้ำอยู่ระเบียงห้องด้วย
อืม อยู่ข้างหน้าห้องด้วย ครับ แล้วก็
มีประตูรั้วเปิดไปเจอทรายเหยียบทรายเลย
เหยียบทราย โอ้โฮนี่
และที่สำคัญหาดทรายที่นี่กั้นเลยนะคะไม่ได้ให้ลูกค้าท่านอื่นมาใช้ร่วมกับท่าน
ครับ อืม
เป็นของท่านเลยนะคะ มีชายหาดเป็นส่วนตัวจริงๆ
ครับ
นะคะ
และที่สำคัญคือตอนเนี้ยต้องบอกว่า เอ่อ ทะเลบางแสนเนี่ยสวยนะ
ใช
สามารถลงไปเล่นทะเลได้นะครับแล้วก็
่ ใช่ ทะเลจะสวยสวยช่วงพฤศจิกาถึงกุมภาพันธ์ ทุ่มหนึ่งเราจะมีโชว์กระบองไฟ
อา
แล้วก็มีร้านอาหารริมทะเลซึ่งเป็นแบบคล้ายๆกับซุ้มบาหลีน่ารักน่ารัก
ครับ
happy มากเลยค่ะ อันนี้ก็ถือเป็นหนึ่งอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะนอกจากการเล่นน้ำ
โอ้โฮ ฝากไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับ Beach Walk Boutique Resort นะครับ สำหรับคุณผู้ชมที่ดูรายการของเราอยู่ครับคุณแอน
ค่ะ
ถ้าอยากจะมาพักที่นี่
ค่ะ
มีช่องทางการติดตามติดต่อทางไหนบ้างครับ
ก็ เนี่ยค่ะช่องทางการทางติดต่อของเราเนี่ยนะคะ เป็น ไลน์ Official นะคะ at sign P L A G O นะคะ หรืออ่านว่า Pago นะคะ ซึ่งเป็นภาษาสเปนแปลว่า beach นั่นเองนะคะ
อา ครับผม
P L A G O เดี๋ยวทางทีมงานก็ขึ้นให้นะคะ
ใช่แล้วครับ
หรือจะโทรมาก็ได้ แต่ว่าจริงๆติดต่อกันทาง ไลน์ จะโอเคที่สุดนะคะ
อืม
แล้วก็ในวันนี้ก็คือได้ให้ได้ให้ส่วนลดกับทางผู้ชมที่ชมรายการ The Diary ด้วยนะคะ
อา ให้เลยเหรอครับ
ใช่ก็คือว่าให้น้องบอมเลือกเลย
เอาล่ะ
สิบ ท่านแรกนะคะ
ครับ
มีบัตรทานอาหารให้ ห้าร้อย บาทแล้วก็ส่วนลดที่พัก
อา
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ต้องติดตามนะครับในเพจ Facebook ของเรานะครับ แล้วก็มารอเล่นกิจกรรมกันเลย ยังไงวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับคุณแอนมากๆที่ทั้งทำอาหารให้เราทาน
ค่ะ
แล้วก็เปิดที่พัก
ค่ะก็ต้องขอบคุณทีมงานด้วยนะคะที่ให้โอกาสโรงแรมนะคะ
ครับ
เราเนี่ยก็อยาก present ความเป็นหาดส่วนตัวเรานะคะ
ครับ
แล้วก็อยู่ใกล้กรุงเทพ แล้วก็มีความที่ว่าครบเครื่องครบครัน
อื้อฮือ
อยากเชิญมานะคะ ก็ขอเชิญแฟนรายการนะคะ ติดตามมาด้วยค่ะ
ครับผม ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณแอนมากๆเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ และเช่นเคยนะครับเราก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนรายการของเราด้วยนะครับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนคอตโต้อิฐมวลเบาคิวคอนและขนมอบกรอบโฮมมี่ด้วยนะครับสัปดาห์หน้าบอมจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนต้องติดตามกันแต่ว่าสัปดาห์นี้หมดเวลาแล้วครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยคิวคอน คอนกรีตมวลเบาประหยัดพลังงานก่อสร้างไวใส่ใจสิ่งแวดล้อม สนับสนุนโดยคอตโต้